วันนี้ผมครบ สอง ปีกับการทำงานในบริษัท Timhorton แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับความสำเร็จตัวเองอยู่นะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกะประมาณเก้าโมงเช้าวันหยุด ทักทายพี่น้องสู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่เกี่ยวกับการเมืองเด้อครับพี่น้อง แต่ผมอยากจะมาแจ้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามผม อ่าในการทำงานส่วนตัวของผม วันนี้ครับทุกท่านครับครบ สอง ปี กับการทำงานในบริษัท Timhorton นะครับทุกคน อ่าอย่างที่เห็นชุดยูนิฟอร์มนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าบริษัท Timhorton ทำงานมาครบ สอง ปี แล้วก็ดีใจก็คือว่าได้รับการโหวตจากคอ coworker หรือว่าเพื่อนๆในที่ทำงานในบริษัท แล้วก็ทางเจ้านายหรือว่าบริษัทเนี่ย เจ้าของบริษัท Timhorton เนี่ยเขาก็ประเมินโหวตให้ผมเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่น ก็มีหลายคนนะครับอ่าแต่ว่าผมติดในนั้นก็คือเป็นพนักงานดีเด่นในบริษัท Timhorton ของปีนี้ ครบ สอง ปีนะครับทุกท่านต่อสู้มาตลอดนะครับอ่าแล้วก็ปีนี้ก็ได้ขึ้นค่าชั่วโมงการทำงาน ปกตินะครับผมทำงานชั่วโมงละ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ปีนี้ขึ้นมา ยี่สิบสอง เหรียญอ่าเข้าไปทำงานครั้งแรกชั่วโมงละ สิบแปด เหรียญ ปีต่อมาได้ชั่วโมงละ ยี่สิบ ปีนี้ ยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ขึ้นทุกคนนะครับทุกคนจะต้องมี Certificate นะครับไอ้ที่มีขอบทองทองนะครับ ก็คือประเมินนะครับว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในงานแล้วก็ไม่ขาดงาน แล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ เขาก็เลยขึ้นค่าแรงให้ค่าแรงการทำงานชั่วโมงละ สอง เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็น ยี่สิบสอง เหรียญ ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งทำงาน แปด ชั่วโมง สอง แปด สิบหก ก็เท่ากับว่าปีนี้ได้ สิบหก ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง วัน อ่าเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ก็คือว่าเขาขึ้นให้เฉพาะคนที่มี Certificate นะ มีผลงานตลอดทั้งปี แล้วก็คนที่ทำพาสไทม์นะครับทำไม่ครบ แปด ชั่วโมง จะไม่มีการขึ้นค่าแรงนะครับอ่าอันนี้ก็คือมันเป็นกฎของบริษัทนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยโพสต์ลงทางเพจเนาะเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมได้เขียนใบลาออกนะครับอ่าลาออกแต่ว่าทางผู้จัดการเนี่ย ยังไม่อนุมัตินะ เพราะว่าผมคิดเองแหละครับผมตัดสินใจเองแต่ว่าเขายังไม่อนุมัติ ผมตั้งใจไปว่าวัน อีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ หิมะจะมาใช่ไหมครับหน้าหนาว สาเหตุที่ออกเนี่ยคือ ไม่อยากทำงานเช้านะครับทุกคนเอาจริงๆนะ ก็คืออยากทำงานหลังบ่ายโมง แต่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า เทพโยต้องหางานให้ได้ก่อนนะอะไรเงี้ยนะครับพอดีผมมีงานอยู่นะครับเป็นงานโรงแรมนะครับเป็นงานโรงแรมที่ผมถนัด แล้วก็ผมได้เข้างานช่วงบ่ายโมง เข้าบ่ายโมงเลิก สองทุ่มครึ่งไม่เกินสามทุ่ม นะครับผมอยากทำงานหลังบ่าย เพราะว่า อ่าที่ทำงานทุกวันนี้ทุกอย่างมันดีแหละครับในในที่ทำงานนะครับอ่าอาหารฟรี นะครับแล้วก็มีมี มี benefit นะครับหรือว่าสวัสดิหรือว่าสวัสดิการเข้าโรงโรงพยาบาลทางบริษัทเขาก็จะ cover ให้เราเสียแค่สมมุติว่าร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่งพันเหรียญเราก็จะจ่ายแค่ประมาณอ่าสองร้อยเหรียญนะครับอันนี้คือบริษัทเขาดีตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคน ที่ไม่ค่อยชอบ ทำงานเช้าเนี่ยคือ ทุกทุกท่านจะสังเกตไหม เวลาที่ผมไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube ในช่วงกลางคืน บางที เอฟ ซี หลายๆท่านก็น่าจะสังเกตนะว่าผมเพลียมาก ผมต้องไลฟ์สดประมาณ ตีสองตีหนึ่ง ทางเมืองไทย อ่าทางเมืองไทยก็น่าจะสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง หรือหลังห้าโมงเย็น ผมนอนผมไลฟ์สดตีหนึ่งตีสองทางบ้านผมเนี่ยตีห้าผมต้องเข้างานสังเกตไหม นี่คือผมสู้นะครับทำไมผมถึงสู้ถ้ามองย้อนกลับคืนไป ที่ผ่านมานะ คือว่าในช่วง หลายเดือนที่แล้วนะครับช่วงนั้นมันเป็นการสอบ สอบ อ่าสัญชาติแคนาดานะครับทุกคน เราก็เลยต้อง ทำงานต่อไป ทำให้เขาเห็นว่า เราเรียนจบมาไม่ได้ไปเรียนต่อ จบ college นะครับ เราก็มีงานทำ อ่าเวลาที่เราสอบสัญชาติเขาจะได้เช็คประวัติว่าเออเรามีประโยชน์ เราได้เสียภาษีทุกเดือนทุกเดือนทุกปีปีหนึ่งเราเสียภาษีประมาณเท่าไหร่นะครับ มีหลายๆคนนะนะครับเพื่อนๆในที่ เรียนด้วยกันนะครับอ่าเรียนจบ college ไม่ไปเรียนต่อ แล้วไม่ทำงาน พอไปสอบสัญชาติก็ไม่ผ่านนี่แหละครับ เพราะว่าการสอบสัญชาตินะครับทุกท่าน มันต้องมีประวัติการทำงานถ้าไม่เรียนต้องมีประวัติการทำงานสองปีหรือว่า ที โฟร์ นะครับ สองปีเอาไปประกอบเป็นเอกสารในการยื่นขอสัญชาติ แล้วก็ผลของการเรียน นะครับ ในสองปีที่ผ่านมานะครับอ่า สองสามปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่า ผมก็ภูมิใจกับตัวเองนะว่าตัวเองสู้มากเลยนะครับ ยังแอบชมตัวเองว่าตัวเองเก่งนะครับ อ่าถ้าย้อนไปนะครับ เอฟ ซี ยังจำได้ไหมเมื่อประมาณสองปีกว่า ประมาณปีกว่าๆนะครับอ่าผมทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยนะ อ่าเลิกเรียนปุ๊บ เรียนตอนเช้านะครับเรียนแปดโมงเช้า เลิกเที่ยงบ่ายโมงไปทำงานคิดดูนะครับ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมทำได้ยังไงนะครับถ้าผมมองย้อนกลับคืนไป ไหนจะแบ่งเวลามา ทาง YouTube นะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นอุดมการณ์และความคิดของเราด้วยนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าเออตัวเองทำได้ตัวเองเก่งนะนะครับ งานที่ผมสมัครใหม่นะครับอ่าทางออนไลน์ที่โรงแรมเนี่ยนะครับชั่วโมงละยี่สิบเหรียญ ตอนนี้ผมทำงานที่นี่เนี่ยตอนนี้ยี่สิบสองเหรียญแล้วนะครับขึ้นมาเป็นยี่สิบสองเหรียญทำวันละแปดชั่วโมง งานใหม่ที่จะทำเนี่ยชั่วโมงละยี่สิบก็ถือว่าลดลงมาสองเหรียญ คำว่าสองเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าเราวันหนึ่งเราทำแปดชั่วโมงก็เท่ากับสอง แปด สิบหก นะครับผมต้องเสียไปสิบหกเหรียญต่อวัน นะครับ แต่ก็อย่างน้อยมันก็ได้ทำงานหลังบ่ายอย่างที่เราต้องการนะครับ อย่างน้อยประมาณเช้ามันก็เป็นตอนค่ำๆทางเมืองไทยใช่ไหมเราก็จะได้ไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกับ เอฟ ซี เราจะได้มีเวลา นะครับ อ่านี่แหละครับทุกท่านผมก็เลยอยากจะมาแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่า เอฟ ซี ได้หลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า หางานได้หรือยังครับเทพโยอ่ะนะด้วยด้วยความเป็นห่วงนะครับ พอดีผมพอมีงานนะครับทุกคนผมพอมีงานที่จะทำแล้ว นะครับคิดว่าน่าจะอีกไม่เกินสองเดือนนี่แหละครับคิดว่านะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องลาออกแต่ว่าผู้จัดการยังไม่อ่านยังไม่อนุมัติยังไม่เซ็นนะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับทุกคน สิ่งที่สำคัญก็คือว่า งานที่ทำทุกวันนี้นะทุกคนบางที ส่วนมากมันมีแต่เด็กนักเรียนเอาแบบตรงๆนะครับทุกคน เด็กนักเรียนที่มันทำทำพาสไทม์นะฮะวันละไปทำห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับทีนี้เด็กมันไม่มีความรับผิดชอบ มันมาทำแล้วก็ไปเลย แล้วก็ไปทำที่อื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ทำ full time อย่างเราเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบสูงกว่าเด็กๆนะครับอ่าเขาก็มีการคัดนะครับอ่าทุก ต้องสามปีนะครับถ้าใครที่จะถูกเลือกเป็น supervisor นะครับอ่า ก็ต้องสามปี ผมคิดว่าผมมีผมน่าจะถ้าถ้าผมทำอีกปีหนึ่ง ผมจะมีชื่อ นะครับนะฮะเป็น supervisor ที่ส่งชื่อไปเพราะว่าตามกฎถ้าใครทำงาน full time แล้วมี certificate อ่าครบสามปีจะมีชื่อ นะครับ คิดว่าถ้าผมทำอีกปีหนึ่งผมน่าผมน่าจะได้ เป็น supervisor ใน Timhorton นี้นะครับ สาขานี้ แล้วก็ supervisor ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า เหรียญทุกคนนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญแต่ต้องประเมินผลงานย้อนหลังนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ